สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ จะพาท่านผู้ชมมาชมข่าวในท้องถิ่นจังหวัดอำนาจเจริญครับ จะพาท่านผู้ชมมาที่ตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญครับมาที่ครับศูนย์วิทยุแจ้งเหตุฉุกเฉินนะครับ 191 ครับที่ตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญนี้มีไว้ให้สำหรับประชาชนครับประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติครับได้ครับแจ้งเหตุเข้ามานะครับ โดยครับมีพันตำรวจเอกทรงศักดิ์ศรีบุตรครับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญครับได้ดูแลศูนย์วิทยุแจ้งเหตุฉุกเฉิน 191 พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับนี่ก็ให้บริการพี่น้องประชาชนครับได้แจ้งเหตุนี่ครับก็เป็นเหตุจริง ๆ นะครับท่านผู้ชมครับไม่ให้โทรมาเล่นนะครับท่านผู้ชมครับ มาฟังเลยนะครับ
ครับผม
โอ้ขับรถขับไปขับมานี่
ครับผม
ลูกครับผู้จักเบอร์191บ่
ผมจักแหละครับคันโทรไปเพิ่นก็มาปั๊บแล้วครับเบอร์ตำรวจแล้วครับ
ว่า
ครับผม
ดีบ่ครับเบอร์นี่
ดีอยู่เด้ครับผม
โอ้อันนี้พ่ออยู่ในจังหวัดใดครับ
อยู่จังหวัดอำนาจเฮาแหละแต่ว่าอยู่ทักเสนางพุ่นล่ะเอาอยู่เขตเสนางเฮา
191นี่
ครับ
โทรเล่นได้อยู่บ่พ่อ
บ่ได้เด้อครับบ่ได้บ่ได้บ่แม่นเบอร์บ่เบอร์ที่ไปโทรเล่น
ต้องโทรมี
มีเหตุมีผลจังโทรได้ครับ
โอ้เบอร์191นี่เนาะ
ครับผม
โอ้
ที่ 191 นะครับ ก็ ของเราก็คือเป็นศูนย์รับแจ้งเหตุที่สามารถที่จะ สั่งการให้หน่วยปฏิบัติคือโรงพักต่างๆนะครับ เข้าระงับเหตุนะครับ แต่ก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่า ในบางครั้งนะครับ มันก็จะมี อาจจะเป็นเด็กนะครับ ก็อยากฝากผู้ปกครองดูแลนะฮะเด็กบางทีชอบกด 191 นะครับ ซึ่งพอกดแล้วก็ไม่พูดนะครับ อาจจะเป็นในลักษณะการก่อกวนนะครับ หรือไม่ก็มีบางครั้งนะครับ คนที่เมาสุราเนี่ยนะครับ กด 191 มานะครับ เสร็จแล้วพอเจ้าพนักงานรับสายก็ไม่พูดนะครับ อย่างนี้นะครับเราก็เคยมีการเพราะเนื่องจากว่าเบอร์โทรศัพท์มันโชว์นะครับ ทางเจ้าที่ตำรวจก็เช็คได้ออกว่าใครโทรมานะครับ เราก็ไปเตือนไปบอกกล่าวนะครับ เพื่อที่ว่า ถ้าหากกรณีแบบนี้เกิดมีเหตุด่วนจริง ๆนะครับ มีเหตุจริงๆเนี่ยนะครับ มันจะทำให้สายไม่ว่างนะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนในส่วนนั้นด้วย แต่พวกเราพร้อมบริการประชาชนตลอด 24 ชั่วโมงครับ